우리가 어떻게 살고 왔는데 이 하나 보려고 너무한 거 아닙니까? 너무한 거. 우리도 사람이야. 왜 자꾸 국가가 버리는 거예요, 우리를?
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง ตราบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าค่ายกักกันเอาชวิทซ์ฉบับเกาหลี มีคนถูกทารุณจนเสียชีวิตไปเท่าไหร่กันแน่ ทั้งตำรวจและรัฐบาลเกาหลีใต้ เรื่อยไปจนถึงประธานาธิบดีในขณะนั้น ล้วนตกเป็นคนบาปในเรื่องนี้ทั้งสิ้น เพื่อภาพลักษณ์ของประเทศ หรือเพื่อสนองตอบความต้องการส่วนตัว พวกเขาทั้งเหยียบย่ำสิทธิมนุษยชน และทำร้ายผู้คนตามอำเภอใจ ทำให้ผู้คนกว่า 16,000 คน ต้องประสบกับความทุกข์ทรมานราวกับขุมนรก และนี่ก็คือเรื่องราวของ Brothers Home แห่งปูซาน เกาหลีใต้ เราขอย้อนเวลากลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1970 ในปี 1973 ประเทศเกาหลีใต้เสนอตัวขอเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกในปี 1988 โดยในระหว่างนั้นได้พยายามเต็มกำลังที่จะโชว์ภาพการพัฒนาอันทันสมัย ความปลอดภัยและสภาพสังคมที่สะอาดสะอ้านของเกาหลีใต้ เนื่องจากถ้าหากได้รับสิทธิให้เป็นเจ้าภาพ จะเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ในระดับนานาชาติ ให้กับเกาหลีใต้ได้เป็นอย่างดี ถึงแม้อุตสาหกรรมในเกาหลีใต้จะรุดหน้าแบบก้าวกระโดด รายได้ประชาชาติจะเพิ่มสูงขึ้น นับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 แต่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจก็ยังคงอยู่ บางคนโกยเงินทองก้อนแรกได้ตามกระแส ขณะที่บางคนถูกทอดทิ้งไว้ตามยุคสมัย และไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง บางคนมีปัญญากินแมคโดนัลล์ ขณะที่บางคนทำได้แค่เก็บขยะประทังชีวิต บางคนเตรียมไปอาศัยตามคอนโด luxury สร้างใหม่ที่ย่านกังนัมในกรุงโซล ขณะที่บางคนทำได้แค่ยกครอบครัว ย้ายไปสร้างเพิงไม้เป็นบ้านอยู่ตามชนบท ในยุคที่ขาดแคลนทรัพยากรทางสังคม ผู้ที่ไร้ทักษะความสามารถจำนวนมากทำได้แค่ทนรับความทุกข์จากความยากจน นานวันเข้า พวกเขาก็มองไม่เห็นทิศทางของชีวิต ไร้ที่อยู่อาศัยลงหลักปักฐาน เร่ร่อนไปทั่ว ขดตัวซ่อนอยู่ตามมุมกำแพงในเขตเมือง ท่ามกลางฝูงชนในตลาดที่เดินกันขวักไขว่ ภายใต้กระแสการพัฒนาเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด พวกเขาจึงดูไปไม่ได้ด้วยกันกับสภาพแวดล้อม เพราะต้องการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก รัฐบาลเกาหลีใต้จึงประกาศออกมาว่า การมีอยู่ของคนเหล่านี้ทำลายภาพลักษณ์ของเมือง ทำลายหน้าตาของประเทศชาติ พวกเขากลายเป็นตัวอุปสรรคของงานระดับโลกในครั้งนี้ ซึ่งปฏิบัติการกวาดล้างคนเร่ร่อนในคราวนี้ได้เกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วในการประชุมระดับสูงและในขณะที่การคัดเลือกเจ้าภาพโอลิมปิกกำลังดำเนินไปอยู่นั้นคนทั่วโลกก็ให้ความสนใจเกาหลีใต้เช่นกันมีนักข่าวจากต่างประเทศมาทำข่าวอย่างต่อเนื่องการปรับปรุงสภาพสังคมและวัฒนธรรมของประเทศมีความเร่งด่วนอย่างยิ่งอดีตประธานาธิบดีพักจองฮีซึ่งเข้ารับตำแหน่งได้ไม่นานนำเสนอโครงการเก็บกวาดให้เรียบร้อยออกมาโดยเป้าหมายของนโยบายเก็บกวาดนี้ก็คือกลุ่มคนไร้บ้านขอทานและเด็กเร่ร่อนโดยจะรวบรวมพวกเขาเข้าด้วยกันถ้อยคำที่ใช้คือคุ้มครองและสงเคราะห์แต่ในความเป็นจริงคือควบคุมตัวโครงการของเบื้องบนคลอดออกมาแล้วลูกน้องเบื้องล่างก็สนองตอบให้เป็นจริงเป็นการยกระดับเป้าหมายไปทีละขั้นถึงอย่างไรก็ไม่มีใครอยากขวางการพัฒนาประเทศคำสั่งออกมาได้เพียง10วันแต่ละพื้นที่ก็เริ่มระดมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมงานควบคุมคนดังกล่าวค้นหาคนเร่ร่อนตามท้องถนนจับพวกเขามายังสถานสงเคราะห์แต่โครงการดังกล่าวจำเป็นต้องทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานรัฐบาลท้องถิ่นจึงออกนโยบายให้เงินอุดหนุนกับหน่วยงานสวัสดิการสังคมเพื่อให้หน่วยงานเหล่านี้รับผิดชอบการค้นหาและสงเคราะห์คนเร่ร่อนสถานสงเคราะห์จะให้ที่พักเสื้อผ้าและอาหารทั้งยังดำเนินการอบรมทางวัฒนธรรมรวมถึงฝึกฝนด้านทักษะความสามารถเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องของพวกเขาและให้พวกเขาเรียนรู้ทักษะการดำรงชีวิตในปี 1975 ได้มีการสร้างสถานสงเคราะห์ที่ชื่อว่า Brothers Home ขึ้นที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นหน่วยงานสงเคราะห์คนเร่ร่อนที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ในเวลานั้น Brothers Home จะนำคนเร่ร่อนไปจากถนนบางคนก็ให้ความร่วมมือในการเข้าสถานสงเคราะห์เป็นอย่างดีเพราะเข้าใจว่าอย่างน้อยตัวเองก็ไม่ต้องเร่ร่อนขอทานอยู่ตามถนนอีกจากนั้นรัฐบาลก็จะให้เงินอุดหนุนกับสถานสงเคราะห์ตามจำนวนหัวยิ่งมีคนมากก็ยิ่งได้รับเงินมากแต่ก็ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่ยอมเข้าซึ่งเป็นการสูญเสียรายได้ของสถานสงเคราะห์ดังนั้นเมื่อผลประโยชน์มาอยู่ตรงหน้าความละโมบก็กระตุ้นให้เกิดกระบวนการนอกรีดนอกรอยขึ้นเช่นหน่วยงานสวัสดิการสังคมภาคเอกชนผิดกฎหมายหลายแห่งรวมถึงบริษัทที่ใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมายอีกบางส่วนต่างแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับ Brothers Home ด้วยการโยกบุคลากรของตัวเองมาที่ Brothers Home ขณะเดียวกัน Brothers Home ก็เริ่มขยายความโหดร้าย จากการค้นหาและพูดเชิญชวนตามท้องถนนในตอนแรก ก็เปลี่ยนมาเป็นการจับคนในตอนหลัง จากการจับแค่คนเร่ร่อนในตอนแรก ก็เปลี่ยนมาเป็นการบังคับจับกุมคนยากคนจน มิหนำซ้ำ พอโดนจับเข้ามาแล้ว ยังออกไปอีกยากมากด้วย วิธีการที่ไม่กริ่งเกรงกฎหมายแบบนี้ ตำรวจจะไม่สนใจเลยหรอ ไม่เพียงแต่ไม่สนใจเท่านั้น ตำรวจยังพลอยเข้าจับประชาชนทั่วไป หรือไม่ก็นำผู้ต้องหาที่ทำผิดส่งไป Brothers Home เองเสียด้วย บางครั้งทำถึงกระทั่งยัดข้อหาให้ ตัวอย่างเช่น ผู้ต้องหาลักทรัพย์ แต่ผู้ต้องหาไม่ยอมรับผิด เลยใช้การทรมานให้ยอมรับผิด แล้วค่อยส่งไปยังสถานสงเคราะห์ และเพื่อให้บรรลุภารกิจโดยเร็วที่สุด รัฐบาลท้องถิ่นได้จับเอาภารกิจกวาดล้าง กับความเจริญก้าวหน้าส่วนบุคคลของตำรวจมัดรวมเข้าด้วยกัน ทั้งเงินเดือนและการเลื่อนขั้นของตำรวจ จะใช้ระบบการให้คะแนน และคะแนนที่ว่านี้ก็ตัดสินจากจำนวนคนเร่ร่อนที่คุณกวาดล้างได้ ดังนั้น ทั้งนักเลง พ่อค้ารายย่อย นักเรียนที่เดินแจกใบปลิว และกลุ่มผู้เห็นต่างในสังคม ล้วนถูกตำรวจส่งเข้า Brothers Home ทั้งสิ้น จากสถิติที่บันทึกไว้ในภายหลัง ในช่วงแรกของการสงเคราะห์แบบป่าเถื่อนนี้ Brothers Home รองรับคนประมาณ 4,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กและคนพิการ มีเพียง 10% เท่านั้นที่เข้าเกณฑ์ของการเป็นคนเร่ร่อน ส่วนอีก 90% นั้น ส่วนใหญ่เป็นพลเมืองทั่วๆไป ที่ร่างกายจิตใจแข็งแรงสมบูรณ์ดี มีความสามารถในการดำรงชีวิต หรือไม่ก็เป็นกลุ่มคนพิเศษที่ถูกตำรวจพามาทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้นพวกเขาต้องประสบกับอะไรใน Brothers Home กันบ้าง ที่นี่ไร้ซึ่งสวัสดิการ ปราศจากศักดิ์ศรี ไม่มีความเป็นส่วนตัว ขาดมนุษยธรรมและเสรีภาพ ถ้าหากบอกว่าเป็นคุกขนาดใหญ่แล้วก็ ผู้คนภายในก็ยังมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันโหดร้ายยิ่งกว่า นี่ไม่ใช่คุก แต่เป็นขุมนรก ภาพที่เผยแพร่ออกมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตพวกเขา จริงๆแล้ว พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับการควบคุมแบบเข้มงวดทุกวัน ถูกเรียกร้องให้ปฏิบัติตามข้อตกลงของสถานสงเคราะห์อย่างเคร่งครัด การกินไม่อิ่มเป็นเรื่องปกติ ทุกวันจะต้องทำงานใช้แรงงานจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นขุดถ่านหิน ลำเลียงของหนัก หรืองานด้านการผลิตต่างๆ สถานสงเคราะห์จัดวางผู้คุมไว้จำนวนมาก บางคนที่กล้าตั้งข้อสงสัย สิ่งที่ได้รับก็คือการเฆี่ยนตี เคยมีคนลุกออกมาต่อต้าน แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เขาคนนั้นก็ต้องลาจากโลกนี้ไป ใครคนไหนที่ทำความผิดจะต้องพบกับการเฆี่ยนตีและหยามเกียรติต่อหน้าธารกำนัล ในทุกๆวัน พวกเขาจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนอย่างสิ้นหวัง เวลาที่มีคนถูกทุบตี เพราะเวลาที่พวกผู้คุมเหล่านี้ลงมือ ทุกคนต่างรู้สึกกันได้ว่า จะต้องทุบตีกันจนถึงเสียชีวิตคอยรามือ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคนที่เสียชีวิตคาที่ หรือไม่ก็เสียชีวิตเพราะไม่ได้รับการรักษาหลังจากที่โดนทุบตี ซึ่งคนที่มีชีวิตอยู่จะต้องรับหน้าที่ฝังร่างของพวกเขาเองกับมือ ภายใต้ความหวาดกลัวสุดขีดนี้ ทุกคนจำใจต้องสมยอมไปตามนั้น บรรดาผู้คุมจึงยิ่งเพิ่มดีกรีความชั่วร้าย โดยการล่วงละเมิดคนที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ทุกคืนหลังจากที่หอพักปิดตอน1 ทุ่มแล้ว ยังจะต้องพบกับการหยามเกียรติทั้งทางร่างกายและจิตใจ ผู้คุมที่ขาดความเป็นคน ไม่เคยสนใจอายุและเพศของคุณ พฤติการใช้ความรุนแรงมีอยู่ทุกจุด แต่เพื่อความอยู่รอดจึงจำต้องเลือกที่จะอดทนเอาไว้ ผู้หญิงถ้าเกิดท้องก็จะถูกบังคับให้เอาเด็กออกโดยที่ไม่มีหมอ ได้แต่จัดการกันเองในสถานสงเคราะห์ จนกระทั่งการเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขากลายเป็นเรื่องปกติ การเผชิญหน้ากับการล่วงละเมิดจนจากโลกนี้ไป กลายเป็นความชาชิน ในโลกนี้ไม่มีใครช่วยพวกเขาได้ ต่อให้พวกเขาลาโลกนี้ไป ก็ไม่ส่งผลอะไรกับรายได้ของสถานสงเคราะห์ เพราะถ้าภาครัฐโทรศัพท์หรือมาตรวจสอบ พวกเขาก็จะหาคนมาแทนที่คนที่จากไป สวมรอยปลอมตัวว่ายังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้ได้เงินอุดหนุน ร่างผู้เสียชีวิตบางส่วนก็ขายให้กับโรงพยาบาลเพื่อหาเงิน นอกจากนี้แล้ว Brothers Home ยังขายเด็กๆให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กบางแห่งด้วย ซึ่งต่อมาเด็กเหล่านี้ก็จะถูกรับเลี้ยงจัดให้ไปอยู่กับครอบครัวในอเมริกาเหนือ ยุโรป หรือออสเตรเลีย ประมาณการว่าในช่วงเฟื่องฟูของ Brothers Home ลำพังแค่รายได้จากการค้าเด็กไปต่างประเทศในแต่ละปีก็สูงถึง 20 ล้านดอลลาร์ หรือราว 650 ล้านบาทแล้ว พวกเขาสะสมเงินด้วยวิธีการเหล่านี้ไปเรื่อยๆ หัวหน้าสถานสงเคราะห์ Brothers Home ชื่อว่าพักอินเกน พฤติการใช้ความรุนแรงต่างๆ นานา การทำร้ายผู้คนนับไม่ถ้วน การทำกำไรผ่านสารพัดช่องทางผิดกฎหมาย ล้วนอยู่ภายใต้การบริหารและส่งเสริมของเขานั่นเอง แต่ที่ปูซาน เขากลับเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมาก เนื่องจากในสายตาของคนภายนอก การรับสงเคราะห์คนเร่ร่อน ให้ที่กินที่อยู่กับพวกเขา ทั้งยังสอนวัฒนธรรมให้พวกเขาด้วย เขาถึงกับได้รับการสดุดีจากนายชอนดูฮวัน อดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ว่าเขาสร้างคุณูปการอย่างสูงให้กับการพัฒนาประเทศ และยังได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติด้านสวัสดิการสังคมถึง2ครั้ง สถานสงเคราะห์ Brothers Home ยังถูกตั้งให้เป็นหน่วยงานสาธิต เขาได้กลายเป็นคนดังโดยสมบูรณ์ ผูกสัมพันธ์กับบุคคล และเจ้าหน้าที่ระดับสูงมากหน้าหลายตา ดังนั้นพวกเขาจึงแกล้งเอาหูไปนาเอาตาไปไร่กับพฤติการรุนแรงใน Brothers Home ยอมให้พรรคอินเกนสร้างอาณาจักรของตัวเองภายในสถานสงเคราะห์ แล้วใช้อำนาจโดยมิชอบ รีดเอาเงินทอง ทำร้ายประชาชน ในฐานะพระราชาแห่งดินแดนดังกล่าว ระยะเวลา 12 ปี นับตั้งแต่ปี 1975 เป็นต้นมา Brothers Home ยังคงทำชั่วอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีการปรากฏตัวของใครบางคน ถึงยุติทุกสิ่งทุกอย่างนี้ลงได้ ในปี 1986 จิงยงวอนอัยการหนุ่ม ได้รับการโยกย้ายมาประจำที่ปูซาน อยู่มาวันหนึ่ง เขาไปล่าไก่ฟ้าบนเขา มองเห็นสถานสงเคราะห์ Brothers Home อยู่ตรงข้าม เขาเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ถูกผู้คุมกับสุนัข เฝ้าคุมการทำงาน ซ้ำยังลงมือเฆี่ยนตีอยู่ใน Brothers Home กับตาตัวเอง ราวกับเป็นการปฏิบัติต่อทาส มันทำให้เขารู้สึกช็อกอย่างมาก ทำไมถึงเกิดเรื่องประเภทนี้ขึ้นได้ เขาเลยส่งกำลังตำรวจจำนวนหนึ่ง ไปซุ่มอยู่แถวๆนั้น เพื่อทำการถ่ายภาพเก็บหลักฐาน ในระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบ เขาต้องประสบกับอุปสรรคนานับประการ ถึงขั้นที่โดนผู้นำชั้นสูงแจ้งเตือน ว่าห้ามไม่ให้เดินหน้าตรวจสอบต่อ แต่จิงยงวอนก็ไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดัน หลังจากการตรวจสอบอันยาวนาน จนได้หลักฐานที่เพียงพอ เขาก็นำกำลังตำรวจเข้าตรวจค้น Brothers Home เรื่องราวจึงถูกเปิดโปงในที่สุด ในขณะที่ทำการสอบหัวหน้าสถานสงเคราะห์ ก็พบตู้เซฟขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ภายในห้องทำงานของเขา ซึ่งข้างในมีเงินสดกับใบฝากเงินจำนวนมาก รวมยอดเงินได้ราวๆ 2,000 ล้านวอน ราว 56 ล้านบาท ในฐานะที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานด้านสวัสดิการสังคม แต่มีรายได้มากมายขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แน่นอน ดังนั้นข้อกล่าวหาต่อพรรคอินเกนก็คือ ใช้ความรุนแรงจนผู้อื่นเสียชีวิตและคอร์รัปชัน ในช่วงระยะเวลา 12 ปี สถานสงเคราะห์ Brothers Home รับสงเคราะห์คนไว้กว่า 16,000 คน จำนวนผู้เสียชีวิตที่ถูกยืนยันคือ 513 คน ใบมรณบัตรล้วนออกโดยบุคคลคนเดียว สาเหตุการเสียชีวิตคือหัวใจขาดเลือด หรือไม่ก็ร่างกายอ่อนแอทั้งนั้น ทว่าในความเป็นจริง ตัวเลขที่ถูกบันทึกนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนเดียว เพราะส่วนใหญ่ที่ถูกฝังอยู่ใต้สุสานของภูเขาที่อยู่ด้านหลัง Brothers Home ล้วนเป็นคนวัยทำงานทั้งนั้น เด็กๆที่เสียชีวิตกับร่างที่ถูกขายให้กับโรงพยาบาลจะไม่มีการบันทึกไว้ เด็กที่ถูกค้าไปยังต่างประเทศก็ไม่รู้เช่นกันว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นแล้ว Brothers Home ที่ก่อกรรมทำเข็ญไว้หนักขนาดนี้ จะได้เผชิญหน้ากับการลงโทษอย่างไรบ้าง ในคำพิพากษาศาลชั้นต้น พักอินเกนมีความผิดใน 6 ข้อหา อาทิเช่น ใช้ความรุนแรง คอร์รัปชัน ถูกตัดสินให้รับโทษจำคุก 10 ปี และปรับเป็นเงิน 680 ล้านวอน ราว 20 ล้านบาท ต่อมาคดีได้ผ่านไปชั้นศาลอุทธรณ์และชั้นศาลฎีกา และถูกตีกลับมาที่ศาลอุทธรณ์อีกครั้ง ก่อนจะยื่นฎีกาไปที่ศาลฎีกาอีกครั้ง หลังจากที่ผ่านขั้นตอนอันเชื่องช้า ท้ายที่สุด พักอินเกนก็ถูกตั้งข้อหาที่เรียกว่า คุมขังผู้อื่นรูปแบบพิเศษ และผลก็คือได้รับการตัดสินให้พ้นผิด ทำไมถึงได้รับการตัดสินให้พ้นผิดนะหรอคะ เนื่องจากในเวลานั้นเกาหลีใต้มีคำสั่งกระทรวงมหาดไทยฉบับที่ 410 ซึ่งเนื้อหาในนั้นเกี่ยวพันถึงแผนยุทธศาสตร์ระดับสูงสุด และเกี่ยวกับโครงการเก็บกวาดให้เรียบร้อย ที่อดีตประธานาธิบดีพักจองฮีเสนอเอาไว้ในตอนแรก หรือพูดง่ายๆก็คือ พวกเขาได้รับอนุญาตให้บังคับกักกันและปรับปรุงคนบางกลุ่ม แม้ว่า Brothers Home จะมีหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอยู่จริงๆ แต่คนกว่า 500 คนที่เสียชีวิต ล้วนแล้วแต่มีใบมรณบัตรชี้ว่าป่วยหนัก ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับพฤติการใช้ความรุนแรงในสถานสงเคราะห์ ดังนั้นจึงทำได้แค่กำหนดข้อหาคุมขังผู้อื่นรูปแบบพิเศษเท่านั้น ซึ่งตามมาตรา 20 แห่งประมวลกฎหมายอาญาเกาหลีใต้บัญญัติว่า การกระทำตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ล้วนเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายทั้งสิ้น และคำสั่งกระทรวงมหาดไทยฉบับที่ 410 ก็ไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการคุมขังผู้อื่นรูปแบบพิเศษของพรรคอินเกนจึงเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย ในปี 1987 เขาได้รับการตัดสินให้พ้นผิดในข้อหาใช้ความรุนแรงจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต แต่ถูกจำคุก 2 ปี 6 เดือนในข้อหาคอร์รัปชัน หรืออาจกล่าวได้ว่าถ้าหากไม่ได้ลงโทษข้อหาคอร์รัปชันแล้วก็ เขาก็จะถูกปล่อยตัวโดยไม่มีความผิดทันที หลังจากที่มีคำตัดสินออกมา อัยการจิงยงวอนได้นำเรื่องราวนี้รายงานต่อกระทรวงยุติธรรม และทำเนียบประธานาธิบดี แต่คดีก็ยังถูกกลบเกลื่อนซ่อนเร้น ไม่อาจสืบสวนตรวจสอบได้เลย และเนื่องจากโอลิมปิกกำลังจะเปิดฉาก ผู้นำชั้นสูงจึงร้องขอให้จัดการแบบเงียบๆ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบอันเลวร้ายในระดับนานาชาติ พักอินเกนไม่ได้รับผลกระทบใดๆ หลังออกจากคุกก็หันไปทำภารกิจอื่น ถึงขนาดที่ยังลงสมัครประธานสภาผู้แทนองค์กรสวัสดิการสังคมแห่งปูซานคนแรกด้วย และต่อมาก็ได้อพยพไปอยู่ออสเตรเลีย และเสียชีวิตในปี 2016 รวมอายุได้ 87 ปี คนที่ออกมาจากสถานสงเคราะห์นั้น ยากที่จะหวนกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมได้ หลายๆ คนถูกขังยาวนานถึง 12 ปี หลังจากที่ได้รับอิสรภาพแล้ว ครอบครัวก็แตกสานสั้นเซ็นไปหมดแล้ว ทั้งยังไม่รู้ว่าบ้านตัวเองย้ายไปอยู่ไหน ไม่มีเงิน แถมยังไม่มีที่ให้ไป ทั้งตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและโรคภัย จึงแยกตัวออกจากสังคมเด็ดขาด ทำให้พวกเขากลายเป็นคนเร่ร่อนโดยสมบูรณ์ เงามืดในใจตามหลอกหลอนพวกเขาไปตลอด จนกระทั่งในปี 2012 ถึงได้มีคนแรกที่ลุกขึ้นขอคุ้มครองสิทธิ์ เขาค่อยๆรวบรวมเหยื่อ ซึ่งกระจัดกระจายตามที่ต่างๆทั่วประเทศ รวบรวมปากคำและหลักฐาน ใช้ตัวอักษรและภาพวาดทำเป็นบันทึก จนกระทั่งในปี 2017 นายมุนแจอินลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดี เรื่องนี้ถึงได้มีความคืบหน้าใหม่ นายมุนแจอินได้บอกในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่า ในตอนที่เรื่องราว Brothers Home ถูกเปิดโปงเป็นครั้งแรกเมื่อปี 1987 เขาเป็นกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน ของสภาทนายความท้องถิ่นปูซาน เคยเข้าร่วมการตรวจสอบเรื่องดังกล่าว แต่ต่อมาเนื่องจากสำนักงานถูกปิด จึงไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้ ซึ่งเขารู้สึกผิดและเสียใจต่อสิ่งนี้เสมอ ในปี 2018 กระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ ได้ก่อตั้งคณะกรรมการคดีประวัติศาสตร์ขึ้นมา เพื่อดำเนินการสืบสวนคดีในอดีตหลายๆ คดีใหม่อีกครั้ง และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงสถานสงเคราะห์ Brothers Home ด้วย หลังจากการสืบสวนเชิงลึกจากผู้ประสบเหตุกว่า 100 ราย ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับว่านี่เป็นความรับผิดชอบของประเทศ เนื่องจากนโยบายที่ผิดพลาดของประเทศ การละเลยและเห็นพ้องของรัฐบาล เลยทำให้เกิดเรื่องราวการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แบบนี้ขึ้น รวมถึงแถลงรายงานความยาวกว่า 700 หน้าออกมาหนึ่งฉบับ เรื่องที่ถูกกดทับไว้ในตอนโน้นถึงได้รับการเปิดเผยออกมาทั้งหมด และในปีเดียวกันนั้น นายกเทศมนตรีเมืองปูซาน ได้ทำการโค้งแสดงความขอโทษต่อบรรดาเหยื่อทั้งหลาย เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2020 รัฐสภาเกาหลีใต้ได้ผ่านร่างกฎหมายประวัติศาสตร์ที่ผ่านพ้น ความจริงต่างๆ จะสามารถได้รับการรื้อขึ้นมาตรวจสอบใหม่ ผ่านช่องทางที่ชอบด้วยกฎหมายมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือบรรเทาและเยียวยาความทุกข์ของผู้ที่เกี่ยวข้อง นับจากปี 2012 ที่เริ่มขอคุ้มครองสิทธิ์ ยืนหยัดมาหลายปีจนถึงปี 2020 ในที่สุด พวกเขาก็รอจนถึงวันที่รัฐบาลให้ความเป็นธรรมเสียที ทว่าเจ้าหน้าที่ซึ่งคอยแทรกแซงการตรวจสอบ และปกปิดความผิดในตอนโน้น ทุกวันนี้ก็ยังคงโลดแล่นอยู่บนเวทีการเมืองเกาหลีใต้ เป็นผู้อาวุโสและบุคคลสำคัญ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมของเกาหลีใต้จำนวนไม่น้อยที่ได้ขึ้นไปเป็นระดับประธานสภาแห่งชาติต่างๆ หากอยากให้พวกเขาผ่านการตรวจสอบคดีเก่าๆอีกครั้ง ยังต้องต่อสู้กันอีกยาวนาน ยังคงมีอุปสรรคนานับประการอยู่ แต่นายมุนแจอินยังได้กล่าวอีกว่า ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ไม่อาจถูกซุกซ่อนไว้ได้ตลอดกาล ประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือน หรือข้อเท็จจริงที่ถูกซุกซ่อน จะต้องถูกเปิดเผยอยู่วันยังค่ำ
어린애들부터 한 80 거의 노인까지 계속 노동을 시키는 겁니다.
교회당이 있습니다. 그걸 지으라는 거예요.
형제북전 산이요. 45도 정도 가는 급경사예요. 그걸 자갈을 지고 뛰어간다고 생각해보세요.
구타는 매일 맞았어요. 안 맞은 날은 없다고 봐요.
누군가는 맞아서 늘 피가 나고 쓰러져가지고.
나도 사람 많이 두드려 팼어. 내가 살기 위해서.
성폭행이라든지 구타라든지 그런 걸 심심찮게 많이 보고.
조금 눈을 붙이고 있는데 그 소대장이 이제 성폭행을 했죠.
딴 언니들이 밤에 불기 가면 사탕 같은 걸 얻어와요. 멍청한 것들이 그 언니가 나가고 언제쯤 온다 시간 그 서 있는 거예요. 그거 얻어 처먹으려고. 그게 성폭행인 줄 모르고 멍청한 것들이.
탈출을 하는데 막 호래기 소리 나는 게 호래기. 그 낭떠러지 떨어졌는데도 아픈지도 몰라요. 막 죽으라 막 뛰네.
끔찍스러울 정도로 높아요. 뛰내렸다가 다리 완전히.
그곳은 정말 지옥과 같은 곳이.
ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของเราในคลิปนี้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ และที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ